วด สามอะไรใช้น้ำร้อนเหรอ ล่าสุดเราดูอะไรกันแล้วเนี่ยโอ้ย
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
<laughs> ทุบเลยได้ไหม <laughs> เนี่ยมันเนี่ยมันเปิดไม่ออกจริงเนี่ยผมอยากกินนานแบบเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
ราบศัตรูให้สิ้น
ก็อยากกินอยู่นะเนี่ยมันเปิดไม่ออกอ่ะแล้วมันลื่นไง โอ้ยอดกินตลอดเลยเนี่ย คือ ซื้อมาเป็นแพ็คไงแล้วก็แบบ
ข้าเดินทางลำพัง
ก็กินหมดแล้วล่ะ
แต่ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยว
อันเนี้ยคือใส่ขวดโหลไว้แบบว่าเออเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวมัน ถ้าไม่ใส่ขวดโหลมันจะโดนอากาศแล้วมันจะนิ่มใช่ไหมล่ะ ก็เลยใส่ไว้แบบว่าเออเดี๋ยว นานๆกินทีเดี๋ยวแบบเปิดกินตอน stream เนี่ยแหละ วันนี้ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยเป็นเดือนสองเดือนแล้วเนี่ย
ข้าคือหลักฐานที่หลงเหลือของเผ่าพันธุ์อันยิ่งใหญ่
มันเริ่มบูนะ ลิงเหรอ
ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
ลิงจบบนนะ กาลีเหรอ ป้องเล่นอะไรอะ เรือมะออฟเลน สวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยนะครับ
ทุ่งแห่งนี้จะกลายเป็นของเราอีกครั้ง
เดี๋ยวรอกาลีมาก่อน โอ้ยโดนลูดโดนลูด มีฟิกงัดมีฟิกงัดอุ้ยรถไฟไปทางไหนวะเนี่ย เคลียร์คลิปพอนะเคลียร์คลิปพอ ผมเลือดไม่พร้อมเท่าไหร่
แรงแค้นแห่งผืน
เฮ้ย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 โดนเกี่ยวตรงนั้นเลยโอ้ยพลาดเองพลาดเองโทษที
An ally has been defeated.
ใจอยู่กับใจอยู่กับขนมนี่แหละอยากกินอ่ะ หึซานิ jungle เหรอไม่ค่อยเห็นเลย อะไรอ่ะ
พวกมันให้ถอยกลับไป
<laughs> ไม่ยอม warp กลับไงอยาก อยากเกิดใหม่พอดีอยากเกิดใหม่ไม่อยากกด warp กำลังไปรวมจ้าคลิปล่างนะ mage ไปไหนเนี่ยทำไม mage ไปบนไปบนสองรอบแล้วเนี่ยไม่มารวมล่างอ่ะ mage ไปทำไมบนเนี่ยสอง wave แล้วเนี่ย
จิตวิญญาณนักสู้จะโชติช่วงตลอดไป
มีฟิกงัดมีฟิกงัด โอ้รอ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 
รวมตัว
ไม่เห็นคิกซี่นะ มันไม่โผล่คิกซี่อยู่นี่ คิกซี่มี ulti นะคิกซี่ตันไปแล้ว งัดคิกซี่งัดคิกซี่
An enemy has been defeated.
รับแรงกดดันไป
รอให้รออ๋อไม่ไหวไม่ไหวถอยถอยถอย เนี่ยไม่มี mage ไงแล้ว mage เดินอ้อม mage ตายต่อนะปืนถอยนะปืนรีเลยครับปืนรีเลย
ข้าจะไปไหนก็ได้ที่ข้าต้อง
อารามีจับอารามีจับ ปืนปืนโลปืนโลปืนโล มีอีกตัวหนึ่งมาเติมนะถอยก่อน โอเมนเหรอ โอเมนจับเห็นปะปืนเล่นไอเติมหน่อยเติม เติม mage หน่อย mage ไปเดินอ้อมอะไรไม่รู้
Ally has been defeated.
เดินทางลำพัง แต่ไม่ได้
L L ขวาสาม
Has been defeated.
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ไหวถอยนะถอยนะ
An ally has been defeated.
หุบแล้วหุบแวนหุบแวนไม่พร้อมเล่นไม่พร้อมเล่นหนีเลยหนีเลยไม่พร้อมเล่นไม่พร้อมเล่นเสีย ulti แล้วด้วยคลิปกลางคลิปล่างเข้านะ เอาดีๆเอาดีๆตานี้ฝั่งนั้นมันเลือกตัวมาดีจังวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมรีเลือดนะปืนถอยก่อนนะแวนมาแล้ว mage มาแล้วถอยก่อนถอยก่อนไอ้ใครเล่น mage อะทำไม mage ไม่ลงมาล่างเลย
กลายเป็นของเราอีกครั้ง
ต้นเกมยังไม่ล่างทอง <laughs> โอเค กำลังไปครับ ซานิเรียวมะผมผมแทงคนเดียวเลยนี่หว่า ลิงนะโอเมน มันเปิด dark ไอ
ข้าคือหลักฐานที่หลงเหลือของเผ่าพันธุ์อันยิ่งใหญ่
ไปเปิด dark แทนได้นะ ปืนอย่าปืนอย่าแหลมเด้อผมเช็คก่อนผมเช็คก่อนกำลังไปครับไม่มี ulti นะ
An ally has been defeated.
ulti ยี่สิบห้าวิ แวนโลแวนโล
You have defeated an enemy.
หนีได้หนีได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คลิปกลางนะระวัง เล่นเล่นบนต่อเลยเล่นบนต่อเลย
ข้าจะไปไหนก็ได้ที่ข้าต้องการ
อารามีจับนะ รอหุบรอหุบอยู่รอหุบอยู่มาแล้วมาแล้ว ไหวเหรอผมว่าไปเล่นไปไปตี dark ดีกว่าไหม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไปถอย
ซานิถอยเลยซานิถอยเลย หมดละหมดนานละ <coughs> ต้องรอ late ตอนนั้น late ก็โหดเหมือนกันนั่นน่ะ เปิด dark เปิด dark เปิด dark
โจมตี Dark Slayer
หนุ่มจันทบุรีสวัสดีจ้า
วิญญาณนักสู้จะโชติช่วงตลอดไป
เคลียร์กลางนะครับกาลี โอเมนอยู่นี่ ปืนระวังนะผมไม่ได้ซ้อนระวังนะครับ safe safe หน่อยนะ mage กับ carry อ่ะ ผมมีหุบผมมีหุบถ้ามันมา หุบแล้วหุบแล้วหุบอารัมหุบอารัม งัดโอเมน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ล้างแล้วล้างแล้วเล่นเลยเล่นเลยแทงให้อยู่ โอเมนไม่ตายอ่ะโอ้โหโอเมนเหลือนิดเดียว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเมน flick ละ เอ้ากาลีถอยทำไมอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ้า กาลีจ๋ากาลีจ๋ากาลีถอยเพื่อนตายหมดแล้วจ้า เอา <laughs> โอเมนไม่ตายนะเมื่อกี้เหลืออยู่เหลืออยู่หนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์เลยเสียดายอยู่
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
<coughs> สวัสดีน้องนัทด้วยนะครับสวัสดีคุณเบียร์ด้วยนะสวัสดีจ้า
ปกป้องเอธานอร์เยี่ยงชีพ
แวนกายภาพเนาะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กำลังไปล่างนะ เราได้ dark มีอันนี้อยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ช่วยดู กาลี
ข้าเดินทางลำพัง
คลิปกลางคลิปกลางคลิปกลาง
แต่ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยว
ล่างสามล่างสามคนนะระวัง อันตีหกวิโอ้ยรำคาญกิกซี่นะเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตีคลิปพอตีคลิปพอ
มาเจอกับข้านี่
ถอยนะถอยนะถอยนะคนมันเยอะกว่า mage เดินเติมทีมไม่ไหวหน่อยนะครับ
กำลังไป
mage แช่เลนนะ ลงมาช่วยล่างหน่อย ปืน safe safe นะครับผมไม่ได้โซนให้นะมาเคลียร์กลาง
จะกลายเป็นของเราอีกครั้ง
เล่นเลยบนเล่นเลยครับ ไม่เห็นใครนะไม่มีข้อมูลเลยมันอยู่ล่างหมดแล้วแหละ เมดเมดลงล่างเมดลงล่างมาช่วยล่างเลย กำลังลงล่าง
An enemy has been defeated.
คิกซี่หลุดคิกซี่หลุดตำแหน่งคิกซี่หลุดตำแหน่ง อารัมแช่เลนกลางนะ ปิดบนได้ไหมเอ้ยปิดล่างได้ไหม หุบแล้วหุบแล้ว งัดนะงัดนะ เอามันฟิกหลบนี่หว่า ล้างแล้วล้างแล้วหนีก่อนหนีก่อน สวยตะตรู โอ้โห
โจมตี
ไม่เห็นแวนนะดิ
วอลพาย
ไม่เห็นแวนว่าแวนฟิกหลบอันติเลยเข้าไดป้อม ดูเลนกลางได้นะครับ
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่น
เมดเติมล่างแล้วเมดดูเลนตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวมากันกลางให้อยู่ เราดันเอาล่างได้ไหม บนแรกกับบนไปแล้ว สวยฟาร์มก่อนเด้อใจเย็นนะ เอลซ้ายเอลซ้ายระวัง
จดจำเทลอานัสไว้ให้ดี
ต้นเข็มล่างท้องสวัสดีคนดูฮะด้วยนะคะสวัสดีครับ มาแล้วจ้า
พุ่มไม้ด้วย
กาลีมาช่วยล่างหน่อยจ้า เอาคลิปหมดเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อันตีสองวิไม่เห็นลิงเลยนะตาเนี้ยลิงไม่มาเติมล่างเลย มันจับแล้วมันจับแล้วมันจับแล้วลิงอยู่ล่างลิงอยู่ล่างหุบแล้วหุบแล้วหุบสอง ตายอยู่ดีตรงอันตีอ่ะตรงอันตีอ่ะโถมใส่อันตีเลยสองคนสามคนเลยน่ะ เรียมาเติมเรียมาเติมมีแต่คนครึ่งหลอด มีเมดเลือดเต็มนะที่เหลือครึ่งหลอดมาเลย damage พอปะไม่นานนะ การเรียนตีได้เปล่า คลิปกลางคนหนึ่งนะครับเลนกลางนะเลนกลาง ซ้อนซ้อนเรียวม้าหน่อยนะ
ให้พลังแก่พวกเรา
ซานี้เติมกลางอยู่นะผมกำลังไปล่างนะครับ ระวังลิงระวังลิง
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
สวย อุ้ยอ่ะ โซโล่ลิงได้สวยครับ เดี๋ยวมาเติมกลางเติมกลาง ผมปิดผมปิดล่างไม่เห็นคิกซี่นะ มันอยู่นี่มันอยู่นี่สองคน สวย ปืนปืนรอตีล่างปืนรอตีล่าง คิกซี่อยู่กลาง กาลีดันล่างหน่อยกาลีมาช่วยอันตีล่างหน่อยเนี่ยเคลียร์ดันขึ้นไปอ่ะ เน้นป้อมนะเน้นป้อมนะเอาล่างให้ได้ก่อน ผมหุบผมหุบ ตีป้อมตีป้อมตีป้อม ล้างให้แล้วล้างให้แล้ว ตีป้อมไปก่อนตีป้อมไปก่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
สวยแล้ว ผมหนีนะผมหนีหลบมาก่อนหลบมาก่อน โอเมนจะจับนะโอเมนยังไม่ได้จับอัตตีนะ สามสองอ่าเรียบร้อยโดนจับตีป้อมไปเลยตีป้อมไปเลย ดันล่างดันล่างดันป้อมไปเลยดันป้อมไปเลย ปืนระวังโดนจับกิ้งมาขวากิ้งมาขวามันจะปิดนะถอยลงมาหน่อย มัน ulti ไปแล้วนะโอเมน ulti ไปแล้ว ลิงเข้าลิงเข้าเรือมาแทงให้หน่อย เฮ้ยป่าเราอยู่ไหนเนี่ยเอ้าทำไมป่าไปตี dark วะเนี่ย ไฟล่างอยู่ตั้งนานแล้ว ป่าบอกหน่อยเด้อไปตี dark ถอยกันนะล่างอ่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมทำไมป่าเราไม่มาเติมตั้งนานแล้ว ห้าสี่อยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย ไฟเราป่าตี dark นะ บอกเพื่อนด้วยนะจะได้รู้ว่าต้องถอยตั้งแต่ไฟที่สองแล้ว ป่าเข้าเลยเดี๋ยวมีคนเลื่อนโลตามเลย ผมเดินตามตูดป่าอยู่ในพุ่มล่างอ่ะป่ารออะไรเดินสุดเลย มันไปหมดแล้วแหละตาหน้าขอป่าหน่อยโอเคครับสลับกันได้เลยนะ ขอกันเลยนะ ไม่ป่าซานนี้มันเป็นตัวไฟไฟเกมไงไม่ไม่ใช่ตัวฟาร์มแยกดันหรืออะไรอย่างงี้ไง งานไม่โดนงานไม่โดนล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว ยังไม่ได้ ulti ยังไม่ได้ ulti มังกรได้นะครับปืนถอยเอามังกรนะผมเปิดมังกรรอ ป่ามังกรนะครับ
จิตวิญญาณนักสู้จะช่วย
สวัสดีคนดูด้วยนะครับ การแอลการแอลขวาคนหนึ่งนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หุบแล้วหุบแล้วหุบแล้วเอ้ยหุบไม่ติด ผมแทงให้อยู่ผมแทงให้อยู่แวนแวนแวน โอ้ยโอ้ยเจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะ เฮ้ยมันหลบมันจู้ผมเกือบตุย ลิงเลือดเต็มนะผมรีเลือดนะ หรือเราต้องออกไอ้นี่วะ ออกออกออกเปิดแมปไหม ลิงไม่ค่อยเจออะลิงไม่มาเล่นกับผมเลย ก็เลยแบบแทบไม่ได้
ข้าคือหลักฐานที่หลงเหลือของเผ่าพันธุ์อันยิ่งใหญ่
ตาเนี้ยเจอลิงครั้งเดียวเอง ออกล้างคิกซี่ดีกว่า ไฟออกกันนะกับแวนเนี่ย สองสตันน่าจะนัวๆนะ
ข้าจะไปไหนก็ได้ที่ข้าต้องการ
โอ้ยมันอยู่ล่างแยกดันนะครับ
ของเราอีกครั้ง
กลับเลนก่อนเลยขอบคุณสำหรับหนึ่งถูกใจด้วยนะครับมันอยู่ในพุ่มเห็นเปล่า ไม่ได้เช็คพุ่มกันเลยนะ
มาเจอกับข้าดิ
ปืนชิดหน่อยปืนชิดหน่อยปืนแหลมปืนแหลม เอ้าปืนโดนจับตรงนั้นอุตส่าห์บอกให้ชิดพุ่มหน่อย
แรงแค้นแห่งผืนดิน
หุบแล้วหุบแล้วล้างแล้วเสียล้างนะเสียล้างนะ คีบเข้าแล้วนะคีบเข้าแล้วนะ ปืนตีป้อมไปเลยปืนตีป้อมไปเลยโหแล้วป้อมไอ้คีบมันก็ไม่ไม่ตีไม่ไม่เดินเข้านะผมเลือดโลนะ เรียวมายักดันอยู่ล่อไว้ล่อไว้ไม่มีคลิปนะครับเลนล่างคลิปกลางแล้วนะคลิปกลางชนนะครับ สวยเรือมาได้บน พยายามกดกดป้อมด้วยนะ ผมแทง ล่อสตันแวนให้
มาเจอกับข้าดิ
สวัสดีคนดูแน่นะครับ สวยสวยได้แล้วถอยได้แล้วถอยนะ เดินแหลมลงมาเลยนะ อย่าอย่าไปเดินล่อลีลานะ มันมีลิงอ่ะ ผมไม่ได้ออกแหวนด้วย ลิงอยู่ตรงบูมันนะ
จิตวิญญาณนักสู้จะโชติช่วง
มันเยอะนะกลางเยอะ ไม่เห็นลิงนะ กลางเยอะกลางเยอะ ถอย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 หมดถอยหมดถอยหมด กาลีมากาลีมาเพื่อนเปิดดาครับ ป้องป้องลงมาป้อง อารัมอยู่นั่นน่ะ ตรงเลสมันน่ะ อารัมกับไอ้นั่นน่ะ กับแวนน่ะ หุบแล้วหุบแล้ว ป้องลงมาป้อง หุบเมดหุบเมด งัดเมดมาแล้ว สวย กาลีเติมสวย ไม่เห็นไม่เห็นแต่ลิงนะ ผมเดินกวาดให้อยู่ งัดแวน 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 ให้มันจับให้มันล็อกผม มันจับมันล็อกผม ไหลยาวไหลยาว ลิงอยู่ด้านข้าง โอ้ย กดล้างไม่ทัน ลิงอยู่กลางอะตรงปืนอะระวังนะ ดันย่าดันได้ อุ้ย ปืนแรงยังวะ จบได้เลยเนี่ย จบบน จบบน สวยครับ จบได้สังงั้นเลย <laughs> เราได้บัฟด้วยแหละ แรงแล้ว นี่ใครบัฟวะเนี่ยใครบัฟใครบัฟจับภาพก่อน จับภาพก่อน สวยครับ บ่อม่านยา น้องอย่าทำอย่างนั้น โคโค่สวัสดีครับ โอ้โห กาลี กลางบ่อไม่ตายด้วย ร่างก๊อตนี่หว่า กาลีทำอะไรอะ <laughs> กาลีวาร์ป สวัสดี user ใหม่นะครับ user แปดแปดสี่เจ็ดนะ คุณคุณนะ น้องที่มาเล่นด้วยกันใช่ไหม ที่ไม่แสดงตัว user แปดแปดสี่เจ็ดเนี่ย ที่มากดไลค์บ่อยๆ กาลีทำอะไรกาลีกับบอ ดีนะป้อมไม่ยิงสักดอก <laughs>